อีกหนึ่งแล้วรอดไปอีกหนึ่งแล้ว
แล้วนะ โอเค ปั่น
อ๋อยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ครับยังไม่ได้ใส่เอาแล้วครับ
เสร็จแล้วต้องปั่น
อ่าอีกลูก
เอาใหม่เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ไม่เห็นแล้วเอา จับไอ้ไม่ต้องมองจับดีๆจับดีๆจับดีๆดึงดันนะอย่าแอนอย่ากลัวก้มหน้าเข้าไปอย่าพุงอย่าแขนอย่างนั้นเอา
มองทำไมไม่ต้องมอง
กำแน่นๆนะครับ กำแน่นๆนะครับ ดึงใกล้มาแตะใกล้มาก่อนแตะใกล้มาก่อนดึงช้าๆจนลั่นกำแน่นๆนะครับกำแน่นๆท่องไว้
เลี้ยงศูนย์ไว้เลี้ยงศูนย์ไว้
โอ้โหไม่ลั่น
รอดรอดรอด
กำแน่นๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ลูกหนึ่งค่ะ
แตะใกล้ขึ้นก่อน โอเค กำแน่นๆนะครับกำแน่นๆนะครับ โอ้โห เอาละเว้ยนัดนี้ละเว้ย
ลูกนี้แหละ
เฮ้ยลูกนี้แหละกำแน่นๆกำแน่นๆท่องไว้อย่าสนใจอย่างอื่น กำแน่นๆ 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 กำแน่นๆกำแน่นสุดชีวิตกำแน่นสุดชีวิต โอ้โห
โอ้โหเกือบเอ็กครับ
เป็นไง
เจ็บมือ
เจ็บมือ
เจ็บ เอ็กเลี้ยงได้
โอเค โอเคได้ feel นะได้ feel นะ
ปึ๊กเลยอ่ะ